ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับมื้อนี้ กับพาพี่พาน้องนะครับ มาเอาว่าวลงนะครับ จากที่ผมแล่นไว้เมื่อคืนนะครับก็บ่แม่นเมื่อคืนดอก ช่วง5 โมงนะครับ5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงเกือบใกล้มืดนะครับ มาแล่นผู้เดียวนะครับ มื้อนี้ก็วันที่22นะครับ เดือนตุลาปี63นะครับ ตอนนี้ก็เวลาโมงกว่าครับ ตอนนี้ว่าวก็ ลมยังตึงครับลมแห้งครับ แต่ว่าก็เริ่มจะเบิดแล้วนะครับ ครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งการแล่นว่าวนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ว่าวซิ่งไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเอาว่าวลงนะครับมื้อนี้ มาเบิ่งหม่องที่ผมมัดนะครับ หม่องเมื่อวานเลยนะครับ เป็นตอไม้น้อยๆ ไม่ค่อยเห็น นี่นะครับเสือก 2.5 มิลนะครับ สำหรับว่าว2 เมตรนะครับ ตอนนี้เขาก็บ่ทันได้เกี่ยวพี่น้อง ก็พอดีทางเขามานะครับ ทางที่เขามานี่มันถืกทางลมนะครับยาว200 กว่าเมตรนะครับ ลมก็เริ่มจะเบิดนะพี่น้อง มันก็เริ่มสวยนะครับ ว่าวก็เริ่มอยากส่ายหาลมนะครับ สำหรับธนูก็ ดังเป็นบาดนะครับ เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวค่อย แต่ว่าว่าวนี่ก็ รู้สึกว่ามันอยากไปข้างหนึ่ง กลับมาเบิ่งแหละครับกับ ปีกว่าวนี่มันอยากใหญ่ข้างหนึ่งนะครับน้อยข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งน้อยนะครับ วิธีแก้ก็บ่ยากครับ เราก็ใส่หูมันนะครับ ใส่หูข้างที่มันใหญ่กว่านะครับ ให้มันหนักไว้ ครับเดี๋ยวผมสิพาเอาว่าวลงนะครับ ตอนนี้บ่าวดึงแห้งครับ ลมมันแห้งเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมก็เสียลมคือเก่า เพราะว่าลม ช่วงยามมื้อเช้าช่วงสวยๆสิเริ่มจะเบิดนะครับ แต่ถ้าลมมาแห้ง จัก 2-3 โมงลมมาแห้งบ่าวก็สิบ่ลงนะครับ ตอนนี้ลมแห้งนะครับ ผมก็สิ ผูกไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมแก่มาแล้วมันดึงลงมาไหวนะครับ บัดนี้มัดไว้แล้วก็ล่มคอยครับพี่น้อง เอายามแห้งมันก็แห้งอยู่ เอา จังซี่ละเอาเป็นว่า บ่าวมันดึงแห้งครับ ก็สิผูกไว้แล้วก็ผมจะคมไป จนกว่ามันจะลดระดับลงมาให้มันดึงคอยนะครับ